ประธานรัฐสภาสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์เรียกประชุมรัฐสภาในวันที่ แปด มิถุนายนนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ระเบียบวาระการพิจารณาก็คือการพิจารณากรอบเจรจาตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ โดยประธานรัฐสภานั้นแจ้งว่า ไม่มีระเบียบวาระการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระที่สามและไม่มีระเบียบวาระการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติปรองดองแห่งชาติ แต่ถึงกระนั้นก็ตามการประชุมรัฐสภาในวันพรุ่งนี้ตัวประธานรัฐสภานั้นจะแจ้งให้ที่ประชุมรับทราบว่า มติของศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ รัฐสภารอการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ หก กรกฎาคมนี้ว่า ประเด็นที่มีผู้ร้องว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นั้นไปขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด หรือไม่ และประกอบเวลาเดียวกันในวันที่ แปด มิถุนายนนี้เช่นเดียวกัน คณะทำงานของอัยการสูงสุดได้สั่งได้ส่งความเห็นที่มีความเห็นต่อการพิจารณาในเรื่องของมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่มีผู้ร้องเข้าไปว่าการที่สมาชิกรัฐสภา พิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็นการขัดกับมาตรา หกสิบแปด หรือไม่ก็จะส่งความเห็นนี้ไปให้กับอัยการสูงสุดจุลสิงห์วสันตสิงห์แถลงข่าวเช่นเดียวกัน เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้น เป็นที่น่ากังวลก็คือขณะนี้มีกระแสการปลุกระดมประชาชนที่อยู่ต่างจังหวัดอย่างน้อยๆวันนี้ สิบ จังหวัดเพื่อที่จะให้ประชาชนออกมาเรียกร้องให้มีรัฐธรรมนูญ สิ่งที่บอกว่าน่าเป็นกังวลก็คือว่าสารที่ส่งไปถึงประชาชนนั้นเป็นสารที่มีความชัดเจนมากน้อยเพียงใด ประชาชนที่ออกมาเรียกร้องให้มีการ ออกกฎหมายรัฐธรรมนูญนั้น ถามว่าจะเป็นการกดดันศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่หลังจากที่วันที่ เจ็ด มิถุนายนนั้น คนเสื้อแดงหรือกลุ่มนปชได้ล่าชื่อประชาชนเพื่อที่จะถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ แต่อย่างไรก็ตามตัวแทนของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเฉลิมพงษ์ เอกอุรุเองก็ยืนยันว่าศาลไม่รู้สึกกดดันและจะทำหน้าที่ไปอย่างที่มีบัญญัติเอาไว้ในกฎหมาย เรื่องของรัฐธรรมนูญถึงแม้ว่าที่ประชุมรัฐสภาจะไม่พิจารณาภายใน สิบห้า วันก็ไม่ถือว่าเป็นการขัดรัฐธรรมนูญ เพราะรัฐธรรมนูญนั้นบอกว่าการพิจารณาวาระสามนั้นให้ห่างออกจากวาระสองเนี่ยเวลา สิบห้า วัน ดังนั้น สิบห้า วันก็หมายถึงนับจากวันที่ สิบห้า ไปแล้วจะพิจารณาเมื่อไหร่ก็ได้จะรอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก่อนก็ได้ แต่การดึงดันที่จะให้สภาให้รัฐสภานั้นโหวตวาระที่สาม นั่นหมายกับว่านำเอาร่างรัฐธรรมนูญถ้าเผื่อโหวตรับหลักการวาระที่สามแล้วก็จะต้องนำให้นายกรัฐมนตรีขึ้นนำขึ้นทูลเกล้าถามว่านายกรัฐมนตรีกล้าที่จะนำร่างรัฐธรรมนูญขึ้นทูลเกล้าหรือไม่ในเมื่อร่างดังกล่าวยังอยู่การพิจารณาของศาล รัฐธรรมนูญดังนั้นจึงมีกระแสข่าวบุคคลใกล้ชิดของนายกรัฐมนตรีมีการส่งสัญญาณไปถึงสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ว่าให้เลื่อนระเบียบวาระเรื่องการการแก้รัฐธรรมนูญนั้นออกไปก่อน ดังนั้นการแก้รัฐธรรมนูญจึงเป็นเรื่องที่ยังจะไม่เกิดขึ้นในวันการประชุมวันที่ แปด มิถุนายนนี้แต่สิ่งที่เราจะเห็นก็คือการกดดันศาลรัฐธรรมนูญในทุกรูปแบบครับ